วัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์บอลประจำวันอังคารที่ สี่ พฤศจิกายน เริ่มด้วยคู่แรกบุรีรัมย์พบเซี่ยงไฮ้พอร์ตในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก เตะเวลา หนึ่งทุ่มสิบห้า นาที ส่วนคู่ที่สอง สลาเวียปาร์คพบอาร์เซนอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที และคู่ที่สาม แอตเลติโกมาดริดพบเซงกิลุสเวลาตีสาม ส่วนคู่สุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างโคเวนทรีพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพ เริ่มเตะเวลาตีสามครับ เริ่มด้วยคู่แรกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซี่ยงไฮ้พอร์ตทีมดังจากลีกจีน ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท เริ่มเตะเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีครับ มาดูสถิติห้านัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านบุรีรัมย์แข่งห้าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนทีมเยือนเซี่ยงไฮ้พอร์ตแข่งห้านัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านบุรีรัมย์วันนี้ตัวผู้เล่นหลักอยู่ครบ แต่ในรายการนี้โดยส่วนมากแล้วจะส่งตัวผู้เล่นต่างชาติลงเป็นหลัก โดยมีนักเตะไทยเป็นตัวสอดแทรก และความพร้อมของทีมเยือนเซี่ยงไฮ้พอร์ตวันนี้ตัวผู้เล่นหลักอยู่ครบเหมือนกัน มองว่าในรายการนี้บุรีรัมย์เล่นในบ้านได้แกร่งเหลือเกิน แต่เกมเยือนนอกบ้านยังเป็นปัญหาสำหรับเขา สามนัดล่าสุดยิงได้สามเสียห้า ส่วนทีมเยือนเซี่ยงไฮ้พอร์ตรายการนี้ไม่ดีเลย และเกมนอกบ้านก็ยังเป็นปัญหาสำหรับเขา ยิงได้หนึ่งเสียหก เป็นทีมที่ยิงน้อยเสียเยอะ มองว่าบุรีรัมย์จะเบียดชนะไปได้ครับในวันนี้ คู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างสลาเวียปาร์คพบอาร์เซนอลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เริ่มเตะกันเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ มาดูสถิติห้านัดย้อนหลังของทั้งสองทีมกันนะครับ เจ้าบ้านสลาเวียปาร์คชนะสองเสมอสาม ส่วนทีมเยือนอาร์เซนอลชนะห้านัดรวด แถมเก็บคลีนชีททั้งห้านัด ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านสลาเวียปาร์ควันนี้จะขาดตัวผู้เล่นถึงเจ็ดคน รวมถึงสองตัวผู้เล่นหลักอย่างยานบอริวและอีวานชราน มาในระบบการเล่น สาม สี่ หนึ่ง สอง โดยวางคู่หน้าเป้าเป็นโทมัสเชอรี่และโมเมชีทิวที่ยิงรวมกันไปแล้วเจ็ดประตู ด้านความพร้อมของทีมเยือนอาร์เซนอลที่คว้าชัยชนะมาเก้านัดติด วันนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานมาตินชูอาเมนดี้และกองหน้าอย่างวิกตอร์โยเคเลส มาในระบบการเล่น สี่ สาม สาม โดยมีหน้าสามตัวบนเป็นบูกาโย ซาก้า มิเกล เมริโน และเลอันโด ทอสซา มองว่าสลาเวียปาร์คมาตรฐานยังห่างจากทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลที่แข่งรายการนี้ไปแล้วสามนัด ชนะสามนัดรวด ยิงได้สี่เสียศูนย์ ส่วนเจ้าบ้านสลาเวียปาร์คยังไม่ชนะใคร แพ้หนึ่งเสมอสอง วันนี้ดูแล้วอาร์เซนอลน่าจะบุกยำใหญ่เชียร์อาร์เซนอลครับ ส่วนคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซงกิลุสทีมดังจากลีกเบลเยียม เริ่มเตะเวลาตีสามตรงครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีม เจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทีมเยือนแซงกิลุส ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ด้านความพร้อมของเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดวันนี้มีข่าวดีจะได้จอห์นนี่คาโดโซ แต่ยังต้องรอลุ้นปาโบบาริออสที่ต้องรอเช็คความฟิต มาในระบบการเล่น สี่ สี่ สอง โดยวางหน้าคู่เป็นอเล็กซานเดอร์ ชาร์ลอตและฮูเลียน อัลบาเรส ส่วนทีมเยือนเซงกิรุสวันนี้ไม่สามารถใช้งานกองหน้าตัวเก่งอย่างโมฮัมเหม็ด ฟูเซนีได้ มาในระบบการเล่น สาม สี่ สาม โดยวาง สาม ตัวบนเป็น โอนูวา เอลฮัส ราอู ฟอรุก และโพมิส ดาวิด เป็น สาม ตัวหน้า มองว่าเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดที่เล่นในบ้านชนะมา เจ็ด นัดติดต่อกัน แถมยิงรวมไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด ประตู วันนี้ทีมเยือนอย่างเซงกิรุสที่เตะรายการนี้มา สอง นัดหลังสุดแพ้รวด แถมยังเสีย ศูนย์ประตูต่อ สี่ ทั้ง สอง เกมให้กับอินเตอร์และนิวคาสเซิล มองว่าวันนี้แอตเลติโกมาดริดจะยำใหญ่ ส่วนคู่สุดท้ายเป็นการพบกันระหว่างโคเวนทรีพบเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพเริ่มเตะเวลาตีสามตรงครับ มาดูสถิติ ห้า นัดย้อนหลังของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าบ้านโคเวนทรีจ่าฝูงแข่ง ห้า นัดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ส่วนทีมเยือนเชฟยูไนเต็ด แข่ง ห้า นัดชนะ สอง แพ้ สาม ด้านความพร้อมของทีมเจ้าบ้านโคเวนทรีวันนี้พวกเขาจะไม่มีตัวเก่งอย่างแจ็ค รูโดนี่ มาในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยวางหน้าเป้าเป็นฮาจิไลท์และ โทมัสอาเซนเต้เป็นตัวทำเกม ด้านความพร้อมของทีมเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด วันนี้ตัวผู้เล่นหลักอยู่ครบ มาในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง โดยมี สอง มิดฟิลด์เป็นตัวปั้นเกมคือ อังเดร บรุกและคอลัมโฮแฮ โดยมีหน้าเป้าเป็นไทริส แคมเบล ยังคงมองว่าโคเวนทรียังเล่นได้แกร่งแม้นัดที่แล้วจะแพ้มา วันนี้ สอง ตัวเก่งของเขาอย่างโทมัสอาเซนเต้และฮันจิไลที่ยิงรวมกันไปแล้ว สิบหก ประตู น่าจะเป็นทีเด็ดพาทีมชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ที่เกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่